ครับ
ง่ายได้
สวัสดีครับ
แม้สิรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ลูกชาย ติตีมาหวัดดีพี่เนก่อน ติตีไม่ได้คุยกับพี่เนเลย สวัสดีครับก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
ติตีก็มีหมีอันนี้หมีอะไรติตีเขาเรียกหมีอะไรอะ
แพนด้า
หมีแพนด้าอะไรมันไม่ใช่แพนด้า
ไม่ใช่นี่มันหมีแพนด้า นี่แพนด้า
อันเนี้ยหมีแพนด้า อันเนี้ยหมีอะไร
ไม่ถึงที่หมายถึงอันนี้
น่าตีอันเนี้ยเขาเรียกเขาถามเนี่ยถามว่าอันนี้อะไร
อาจจะจีอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยหมายถึงอะไรอันเนี้ย
อันนี้คืออะไรครับ หมีแพนด้า
หมาแพนโดสวัสดีครับหมามิ
นั่งเบิ่งรูป นั่งเบิ่งรูปเก่าสองเฮาที่เก็บไว้
เสื้อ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 
ความทรงจำ พี่เนไม่มีนมไม่ถือว่าโป๊ ไม่มีนมใส่ยังไงก็เหมือนอ่ะทุกคนอันนี้ข้างหน้า อันนี้ข้างหลัง มันอันเดียวกันทุกคนมันไม่โป๊ ใช่ไหม
เดี๋ยวจะโดนตี
พี่เน
ครับ
คิดถึงรู้ไหมคนดี
ของพี่ของพี่
อ้าวคิดฮอดอีหลี
ทำอะไรอยู่ครับ
อะไรครับ นั่งรอกินปลาจุ่มกับอาครับ
กินข้าวยังครับ
กินปลาจุ่มก็พอไม่โป๊เพราะไม่มีนมใช่
วันนี้คุณขี้
กินปลาจุ่ม วันนี้ขี้ไปหลายรอบมากครับ เพราะว่า
อืม
อาก็ขี้หลายรอบเหมือนกันเพราะว่าพากันกินดีท็อก
อืม
วิ่งเข้าห้องน้ำแบ
ขอบคุณครับ
บอะไรนะ
คุณ ผมอ่านไม่ออกชื่อภาษาอังกฤษขอโทษด้วยครับ ผมเรียนมาน้อยครับ เลยสะกดคำว่าถอยไม่เป็น
ผอมลงไหมคะ ไม่ผอมครับ
ไม่ผอมครับหน้าหอม
พี่เนพี่เนถ้าพี่เนถ้าหนูผอมพี่เนจะเป็นแฟนหนูไหมอะ ว้าว
เออถึงหนูจะผอมหรือหนูจะอ้วนพี่ก็เป็นแฟนดีครับ
มงลง โอ้โหน่ากินแบบ
พี่ลูก พี่ลูกเกดโหลด
อ่ะต้องกินนี้อ่ะต้องกินยากัน
โลกเพื่อมาสิ่งนี้เลย
ต้องกินแบบเม็ดสองอัน ที่ออก
แบบใดก็
แบบเม็ด
มีแบบ
เอาเรื่อง
แต่แบบน้ำมันยังบ่รอด
ยอดเก่ง
เดี๋ยวไปกินแบบ
จิกหมด
แล้วตามมาทายกิน
แล้ว
จิกหมอนแล้วพี่เนต้องซื้อหมอนคืน FC แล้วนะ
และหนูคิดถึงพี่ไหม
แล้วพี่เนคิดถึงหนูไหมอะ
คิดถึง
พี่เนแค่คิดถึง หนูอะคิดถึง
ไปแปรงฟันด้วยนะ
อุ๊ย ใจเย็นๆ อือหือ ทุกคนหนูอยากให้เมืองปลาจุ่ม เขิน
โอ้โห
พี่เน ยังยังยังมันกลับกล้องยังไงเนี่ย
อ๋อยังยัง
นี่มันกลับกล้องยังไงวะอ๋อ นี่เจ้าที่เคยกินอ่ะ
อ๋อ อร่อยครับ
อ๋อ ป้าตาแสบแสบค่ะ
อืมอยู่หลังบ้านเหรอ
อยู่หลังบ้านอยู่ที่พี่เนเคยอยู่
นี่อยากอยู่ใช่ไหมคิดถึงพี่อะดิ อยากไปกาฬสินธุ์แล้วหวัดดีแม่น้ำเบียร์
วันนี้ <laughs> เสียเนเสียเนอยากกินอะไรคะ
อยากกินหอยครับ
รักน้องทั้งสองคนมากขอบคุณค่ะปีเตอร์ กินหอยหอยร้านนั้นเหรอคะ
พี่จอยสั่งมาแล้วครับยังไม่ได้ลงไปกินเลยครับ
หอยนางรมอะนะ
หอยนางรมใช่แล้วครับคุณครู
สวยมากเลยค่ะขอบคุณครับ
เฮ้ยอย่าดีใจขนาดนั้นนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าดีใจขนาดนั้นพี่ต้องทำ
ทำอะไร
ตกใจ
ทำอะไร
<laughs> สะดุ้งมุก
สะดุ้ง ดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดี ทิพย์ครับผมขอบคุณคุณ
อย่างอะนะ
ครับผม
มาเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
เจอลำพังอีกไม่ได้นอนแล้ว
ขอบคุณทุกคนเลยครับ
หนูเป็นเอฟ ขอบคุณทุกคนขอบคุณค่ะสองขวัญนะคะซอเบียร์เสียเนมาสั่นโอ้โหซอเบียร์กับเสียเน
ซอเบียร์กับเสียเนไม่เป
ใคร็
นอย่าซอเบียร์กับเฮียเนนะ
อุ๊ย
อะไร
มันเป็นอะไรไม่รู้ของขวัญที่มันเป็นแลนด์มาร์กอะ
ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ถูกใจไม่เคยได้ของขวัญ เคยได้แต่ว่าถ้าพี่โซดามาส่งก็จะเป็นพวกคาถาแต่ว่าก็กดมาทีละหนึ่ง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 แบบเหมือนมันพังอ่ะแบบแทนที่จะกดแบบ99พี่โซดากดมาหนึ่ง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 พี่บางออนพี่ออนก็จะกดมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่ไข่ตุนก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ ไม่ แกอยาก combo ไงแกอยากเล่น combo
อ๋อแกเป็นคอมโบคอมโบพังใช่ไหม
เออ ใช่แกกดแมวบ่อยแล้วไงแกกดแมวบ่อย
พี่หมวด อิมหมวดนี่หนูรู้นะว่าใครคนชื่อ อิมหมวด อิมหมวด
มันรวมกันไหม
พิมพ์ดีๆนะครับ
มันใช่ปะ
หืม
มันรวมกันใช่ไหม รวมกันอยู่แล้ว
รวมในไหน
รวมกันนะพี่เนครับผมครับคุณกิฟต์ไหมครับ ใช่ปะ
พี่ตุ่นวันนี้พี่เป็นอากาศ ขอบคุณครับ พี่มี
คุณกิฟต์ กิฟต์ไหนวะ
สายเดียวเลยค่ะสายเดียวเลยค่ะครูเหรอสายเดียวเลย
สายเดียวไม่ได้ครับ
ทำไมครับ ทำไมครับ
เดี๋ยวโดนสับศอกครับ
สายหน้าได้ไหมครับ
สับศอกหายปังหาง
หงายปังงาง หงายปังงางเลยนะ
หายปังหางเลยนะ อันนี้
วันนี้แฟนในสวยมากวะซะ
เอ๊ะเฮียอ่านพร้อมกันด้วย
อืม
แต่
ดูอ่านก่อน
พี่อ่านก่อนอ่านพร้อมกันจบ มีน้อย คิดถึงหมาม้าไหม คิดถึงนี่มันบอกคิดถึงอยู่เนี่ย
อ่านว่าก็อ่านว่าแค่
มีน้อยมีน้อยหมาม้าสวยไหม ให้มันบอกว่าสวย มันไปยังหน้าอย่างเดียวเลย
ให้เด็กๆกินด้วย
มีน้อยมีน้อย
เด็กกินข้าวกินพิซซ่าไปไง
ป๊าป๊า
อืม
อืมไม่เลยไหม
อันนี้เล่นเอง เล่นเองทั้งนั้นเลย
อืม
น่ารักทั้งคู่ขอบคุณนะคะวันนี้ครูเซ็กซี่จุง ทุกคนถึงหนูจะใส่ยังไงอ่ะมันไม่มีนมมันก็ไม่เหมือนโป๊ไงทุกคน ถึงหนูจะใส่เสื้อกล้ามแล้วถ้าหนูมันไม่มีนมมันก็ยังไงมันก็ดูไม่โป๊ใช่ไหม
อยู่จังหวัดอะไรครับจังหวัดพัทลุงครับ
อะไรนะอำเภอปัดอำเภอปัดป่าพยอมอะไรนะที่เป็นคำคมอ่ะ
ป่าพยอม ครับ
ไม่ที่พี่นิดตั้งคำคมอ่ะ
ผม รักจริงไม่จอมปลอมอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
ใช่
เสียบ เฮ้ยเสียบ สวัสดีคุณหลินครับผม
99คาถาด้วยนี่ โอ้โห
จีจี
แล้วเด็กกุ้งอร่อย
ครับผมถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยครับภาษาอังกฤษผมไม่ถนัดครับ เพราะผมชอบ
พี่พอส
โดดเรียนไป